สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องที่รักนกเขาและก็รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ได้ออกมาต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ 2564 ครับ วันนี้นัดกับทีมงานนะครับทีมงานใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็มากับ คุณพ่อ เซียนใหญ่ของเราอีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มานัดกับทีมงานอีกนะครับ3 ท่านนะครับ เดี๋ยวลงไปดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ พี่น้องครับ โอ้เป็นยังไงครับ
ใส่
มันมีหมองสิใส่
โอ้
โอ้ยเนี่ย
ใช่นกเราบ่
ใส่เหรอดิ
เจ็ดที่
เออก็เสียง
เจ้าไปต่อแล้วนกบิน
โอ้มีนกดินด้วยนะครับ มีนกดินด้วย
คือ
บ่แล้วทานกขันกันนกไข่เนาะ นกว่าขันบ่ขัน
คุณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่นั่นบ่อันทะเลบ่ครับนี่เรื่องอันนกดินเฮา
นกดิน
นกดินเนาะ โอ
เรียกว่าอะไรตัวไม่ดำก็ต้องกินมา
้
เนี่ยเขาจะเอานกดินเด้
โอ้คือเป็นเก่าเดี๋ยว
เอาเขาบ่ยังเขาสายพะเนียดเขาขึ้นพะเนียดอย่างเดียว
เนี่ยก็มีเราเอาไว้มา
ถ้าจะไปต่อหรือไหม
ไปแล้ว
เนี่ย
มันไม่มองสิใส่มันห่อนแดดห่อนสิใส่จังไหนกลางเดือน พวกวงพวกนึง
เนี่ย
ม่วงมันก็ตัดหญ้าแข็งๆมัน โอ้ยังไงมันก็เศร้าดอกโอ้ยกล้าตัดวัดอยู่วัดเว้นอยู่นี่
ห้ามคนเดียวก็จะใส่
ไอ้
หรือจะใส่
ตอนนี้นะครับกำลังหาทำเลครับหาที่ จะใส่นะครับ
ที่พวกแดงของนึง ใส่ห่มสร้างชุดนี้เลย
ใส่ก็ พูดแล้วเราโดด
เนี่ยเขาพูดผมบอกเขามา
ไปทางไหน
โอ้ยกินบัตร
หาเอาแม่นี่มีการดู
เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวแยกย้ายนะครับ
มันก็ดี
นี่ครับนกต่อดินครับ ต่อดินครับพี่น้องครับ เฉลย7 ตัว
เนี่ย
ตาดู
เลย
นี่ครับ นกต่อดินครับ เฉลย7 ตัวแล้วนะครับพี่น้อง แต่ยังหาที่ลงไม่ได้มันร้อนนะครับ
ก่อนบ่าย 3แล้ว นกบ่าย 3
โอ้บัก ภาคได้กัน
เจ้ามือครับมาหอดบ้านเฮา SK Farm
สามหมื่น
สองมือ
2 มือหอดติ
เมื่อเช้าบักอีสานสายล่า
แม่นเมื่อตัว
มันสั่งมา5,000
นกรุ่นนี้เลยนี่มันสร้างมา5,000เลย
ค่ายเดียวกันมันบ่ครับ
แม่น
อีสานสายล่ากับกระซังนี่ล่ะ SK นี่ล่ะ
รุ่นนี้แหละรุ่นฮัทนี่
อืม
ฉันได้เฉลยนี่
ได้อยู่ได้นกเพิ่ม
แล้วมันปีเอาปีต่อได้3ตัว
เจ้าเอานะครับ
มาต่อยเลยขอยเอามาต่อได้4ตัว
เดี๋ยวมาหาเขาเนี่ยแหละ
บ่
มันพี่จะไปฝึกนี่ นกฝึกเด้นี่นกกำลังปีกลัวๆนี่ คือปีกลัวๆนี่
ค่าตัวหลายปานใดวะครับ
27
27
27
โอ้
ตัวผมคนจังอย่ารักหาแล้วผม
ตัวนี้บ่5,000
ตัวนี้
บ่
ตัวนี้250
<laughs>
นกให้ตีพอแท้พันตัวมันตีใจให้ซื้อ
4,000 กว่าอีสานสายลากอะเอา 5,000 3 มื้อว่าซั่นว่าหมอว่าจังฮอด
เพราะว่านี่มัน <coughs> บ่ได้รวมค่าส่งนี่นี่มันเอาฝากมานกอีกเจ้าหนึ่งถ้ามันรวมก็ตกไปหลายบาทอยู่เนอะ
อ๋อ ครับ
3,000กว่า
3,000 กว่าพุ่นละติ โอ้แต่
3,800 3,700นี่เหรอ
อันนั้นมันบ่ฮู้ว่ารวมบ่แต่ว่า5,000ว่าซั่นหมอว่า
ซุ่มหนึ่งซื้อมาคู่กันบ่เล่นก็มี4,000กว่านี่
เออ นี่ล่ะย่านแต่มันถือจังซั่น
บอกกันมาเจ้าแล้วกันนี่เด้
โอ้กาแฟหมด3-4 หมื่นแล้ววะมันซื้อกนกมันบ่เฮ็ด
นี่ครับก็คือ
มันบ่หลง
ทีมงานนะครับเซียนใหญ่
อันนี้มันต่อได้3 ตัวแล้วยังใหม่ไม่หลับอยู่
มีทั้งนกดินนก พะเนียดนะครับ
ซื้อมาแล้วกี่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเนาะที่แรก
บ่
แง่เงินดอก มาเมื่อแรกมันบ่ขันเนาะ
โอ้ยมันโดนไปแล้วมันลึงถึงว่ามันยังอยู่สอง
มันสองมือมันขัน ขันก็เลยเสียบลงดินลงเบิ่ง
ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เริ่มแยกย้ายแล้วครับพี่น้องนะครับ ผมก็จะแยกย้ายนะครับนี่ครับ จะไปใส่นกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปหาที่ใส่ก่อนนะครับวันนี้มีทั้งต่อดินนะครับ ต่อดินแล้วก็ต่อพะเนียดนะครับ ดูซิว่า ใครจะหมานนะครับ รอติดตามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอหาที่ใส่ขึ้นพะเนียดก่อนครับ เอาละครับพี่น้องนะครับอันนี้เป็น ไม้สองนะครับ ไม้แรกไม่มีนกร่วมนะครับ ตอนนี้ไม้สอง นกป่ามาแล้วครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง เจ้าหนองแปนสองจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามครับพี่น้อง
แต่มันขันดีเนาะ
สรุปคลิปครับพี่น้องนะครับวันนี้
มาเรียกผสม แม่นบ่
หนึ่งท่าน เปลี่ยนกลับไปแล้วนะครับ
ลูกผสม สายมาเล่เหรอเนี่ย
เหลืออยู่ สามเซียน ผมนะครับ ที่เหลือนี่ยังไม่มีใครได้แต้มครับ
โอ้มันเฮ็ดดี
นะครับนี่นกต่อดินนะครับ
มันเหียกหลายเนาะนกต่อดินเนาะ
นกของผมนะครับเจ้าน้องแปนสอง
ตัวเรื่องไงวะ
โอ้ยจังหน่อย
นะครับคุณเขาพ่อจะกลับแล้วนะครับ
อันใดติดต่อเด้อ
แต่มันสิเข้าบ่แล้วมันบ่คือหรอก
ธรรมดามันมีคนมาต่อได้เฉย
แล้วมันจะนกคนเนี้ยละมัน
รอสักครู่ครับ
พูดมันกู้ไล่กันอยู่เดินน่ะกาก
ตอนนี้ ท่านเซียนใหญ่นะครับพ่อกั้งยังไม่ลงนะครับยังเหลือหนึ่ง
ญี่ปุ่นบ่มีนก
บ่ลง
ต่อนะครับ
นกตัวเดียวลงหานกไผ่
เอา
บ่
เพราะมันขันมันนกตัวเดียว
รอสักครู่ครับเดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่มีแต้มนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่น้องที่รับชมนะครับ
นี่หาเป็นแต่ว่างัวเขาเจ้ามาเลี้ยงที่นี่